สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงแมพ Minecraft PE นะครับนี่ ถ้าเราโหลดแมพมาแล้วก็นี่ครับ ผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับนี่ เพราะว่าบางแมพเขาอาจจะเป็นไฟล์ zip นะครับ อะไร ZIP นะครับเนี่ย บางแมพอาจจะโหลดมาแล้วเป็นไฟล์ zip นะครับนี่เราก็ต้องมาแตกไฟล์ก่อนนะครับ ก็โดยใช้โปรแกรม ES File Explorer นี่แหละครับ นี่สอนเลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่ ถ้ามันเป็นไฟล์ zip นะครับ เราก็ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ นี่ แตกไฟล์ไปที่ตกลง นี่ จะได้แฟ้มเปล่าๆ แฟ้มนี้มาครับ เนี่ย แบบไม่ใช่ไฟล์ zip นะครับ เนี่ย ก็กดเข้าไปหาดูแฟ้มที่มันมีเนี่ย level .dat นะครับ เนี่ย พวกเนี้ย แล้วก็ก๊อปมันนะครับ เนี่ย ย้ายไปที่คัดลอกก็ได้ครับ แต่ผมจะย้ายไปที่เกมนะครับ เนี่ย เกม แล้วก็นี่เข้า com.mojang นะครับ เนี่ย กดไป แล้วก็ไปวางที่ Minecraft World นะครับ เนี่ย มันก็จะมีเนี่ย พวกแฟ้มนี้อยู่ เอา มีแฟ้มนี้ โอ้ย ผมลืมลบนะครับ อ่ะ ตกลงเนี่ย ต้องวางที่นี่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมลืมลบของเก่านะครับ พอไปวางปั๊บ นี่ได้แล้ว ลองเข้า Minecraft ดูนะครับ นี่ นี่ครับ ก็มาแล้ว รอนะครับ มา นี่ครับ ได้แล้วครับ เนี่ย อันนี้ก็ลงแมปได้แล้วนะครับ ใครลงไม่ได้ก็มาปรึกษาผมก็ได้นะครับ ที่เฟซนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ